เงินนะครับผม แล้วก็จะมีคนที่เข้ามา PK เพื่อการพูดคุย หรือว่าคนที่ได้ PK แล้วแล้วก็ได้อะไรมากมายแล้วเขาก็จะมาพูดคุยสำคัญสุดนะครับ การที่จะทำให้ PK นั้นได้เงินคุณต้องอะไรเก่งที่สุด 1. ความสามารถในการ PK 2 1. การสามารถในการ PK การสามารถในเอาศักยภาพของตัวเอง มาดึงดูดคนพวกนั้น เพื่อให้คนพวกนั้น ได้ติดตามเราต่อไป คนที่เก่งจริง ๆ คนที่เก่งมากๆ หรือคนที่ไม่เก่งและนั่งเฉยๆ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดของเขานะครับผม มันเป็นเรื่องที่เขาทำได้หมด 2. ข้อสำคัญในการ PK ที่สุดคืออะไร มีคนหลายคนเนี่ยผมบอกว่าผมพิมพ์ผิดพูดผิดนะครับ ผมจะบอกให้ในการที่ตั้งใจคุยเมื่อไหร่ ทุกครั้งของผมในการตั้งใจ ผมไม่เคยพูดอะไรผิดนะครับ acting คือ acting actor คือ actor acting คือการแสดง actor คือนักแสดง เมื่อไหร่ที่ผมพูดอ่ะผมจะใส่ใจในคำพูดตลอด คนจะทำ PK ได้สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะได้เงินเยอะที่คุณจะได้อะไร คือการแสดงครับ รวมถึงตัวผมด้วย ผมคือนักแสดง และออกมาแสดงให้พวกคุณได้เห็น ให้พวกคุณได้ชอบ ให้พวกคุณได้ติดตาม แต่ในการแสดงของผมนั้นผสมใจเข้าไปด้วย เพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้อะไรในการเข้ามาคลุกคลีกับวงการ PK นอกจากมิตรภาพที่แสนดี ผมไม่เคยเอ่ยปากขอสติกเกอร์แม้แต่คำเดียวนะครับ และการเอ่ยปากขอสติกเกอร์ไม่ใช่เรื่องผิด เพราะนี่คืองานที่พวกคุณเห็นกันอยู่ ใครจะกระทืบผมใครจะเกลียดผมวันนี้เกลียดเลยนะครับ ผมกล้าพูดว่าที่พวกคุณเห็นเขานั่ง PK กันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยิ้มหัวเราะดีใจที่ได้สติกเกอร์ และดีใจซ้ำๆได้เป็นหมื่นครั้งพันครั้ง เพราะพวกเขาแสดงกันอยู่ครับ ผมไม่ได้พูดผิดนะครับ มีคนไปด่าผมเยอะมากว่าผมโง่โง่ภาษาอังกฤษขั้นพิมพ์จะพิมพ์ว่านักแสดง actor นะครับ พิมพ์ผิดเป็น acting no you คุณรู้ไหมว่า โทรศัพท์แม่งปลุกแล้วพูดยาวเยอะยาวผม คุณรู้ไหมว่า แต่ละครั้งผมทำการบ้าน แต่ละครั้งผมนั่งดูบางคนเนี่ย6 ชั่วโมงเนี่ยผมยังดูไม่ออกเลยนะว่าดูออกในส่วนหนึ่งแต่ดูไม่ออกในบางส่วน ผมต้องมีคำพูดบางอันคำพูดบางอย่าง เพื่อกระตุ้นคนบางคน เพื่อที่ให้เขาได้กระตุก ได้เห็นช่วงเวลาแปลกของเขาได้เห็นอยู่ดีช่วงเวลาเราจะสังเกตง่ายๆนะครับ คน PK เราจะสังเกตง่ายๆมันจะมีช่วงเวลาเผลอแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาบ้าง กับมีบางคนที่ แสดงตัวตนของตัวเองออกมาโดยให้เห็นข้างใน PK นั่นเลยนะครับผมเลยจะบอกว่า PK ทุกคนรวมถึงตัวผมแสดงให้พวกคุณดูอยู่ นี่คือการแสดงนะครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับผมว่ามันมีการแสดงนะครับผมแต่ว่าสำคัญสุดมันก็คือ งานใช่ไหมสุดท้ายมันคืองานมันคือสิ่งที่พวกเขาต้องใช้เพื่อมันคืองานอ่ะมันเลยสำคัญมากที่ผมเลยย้ำเมื่อวานว่ามันคืองาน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 และในงานน่ะซึ่งทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้สิ่งตอบแทนที่มากขึ้นที่ดีขึ้นเพื่อให้ชีวิตของตัวเองอ่ะมันดีขึ้นมากมายใช่เปล่า ผมเลยบอกว่าบางทีเนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าผมจะพูดตรงๆอีกเรื่องนึงเรา ต้อง ไม่อินในหลายๆอย่างจนเกินไป ตัวผมด้วยนะเราต้องไม่อินอะไรหลายๆอย่างจนเกินไปจนทำให้บางทีเราลืมความเป็นจริงบางอย่างกับสิ่งที่มันสามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้จริงๆนะครับผมเราต้องเอาเวลาเราคิดอะไรที่มันเกินหรือมันอินเกินไปเนี่ยเราต้องยกตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรากลับมารวมกันด้วยจะทำให้เรารู้สึกว่า ความเป็นจริงแล้วเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรส่วนผมเนี่ยผมรักทุกคน แล้วก็ผมมีความสุขที่ได้ออกมามันทำให้เหมือนแบบว่าช่วงเวลาที่เราเบื่อช่วงเวลาที่เราเครียดช่วงเวลาที่เรานอนไม่หลับเนี่ยเราได้แบ่งเวลามาเจอผู้คนที่เราได้รู้จักใหม่มากมายนะครับผมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับจบเรื่อง PK ไปก็คือสุดท้ายผมจะบอกให้ว่าไม่ว่าใครที่เข้าไปนะครับหนึ่งบางคนเราจะได้เห็นมุมต่างๆความน่ารักของเขาในบางช่วงที่เขาปล่อยออกมามุมที่จริงจังจนมากเกินไปมุมที่มีความสุขมุมที่ได้แสดงออกมุมที่รู้สึกอยากขอบคุณทุกคนที่เข้าไป support เขาพวกนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับผม